วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเซเว่นประเทศจีนเมืองคุนหมิงกันค่ะ ไปดูกันว่าข้างในมีอะไร ตู้แช่เอยอะไรเอยนะคะ เหมือนบ้านเรามากๆเลยทุกคน
สำหรับมื้อเช้านะ เอาแบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราจะกินอะไร ของกินแบบหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบอุ่นร้อนแบบนี้ หรือจะเป็นในตู้แบบนี้ เนี่ยในตู้แบบนี้ก็คืออร่อยนะ อร่อยมาก เพราะฉันกินเมื่อวานนี้ งั้นเอาแบบนี้ดีกว่า น่า我要一个那个对แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเอาพวกกล่องๆแบบเนี้ยแบบไปเวฟสักกล่องหนึ่งเนาะ มาดูกันว่าอันไหนน่ากินมั่ง นี่มันเล็งอันนี้ แต่ก็แบบ เนี่ยนี่เล็งอันนี้นะคะ แต่ก็ ดูว่ามันจะเยอะเกินไป วิถูกใจสายชีสแบบเรา แต่ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะทุกคน เอาอันนี้แล้วกันคาโบนาร่า ไปให้เขาอุ่นให้กัน
需要加热吗？
แจกอะ ทุกคน อันนี้ เรามาลองดูนะอุ้ย จะหกว้าว หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยทุกคน ตรงปกไหม <laughs> ตรงปกไหมไม่รู้ แต่ที่เรารู้เป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะ โอ้ ออกรสชาตินมนม creamy creamy นะ มีเห็ดค่ะไม่มีเนื้อสัตว์ ก็ตอนเช้าก็กินแป้งไป เนื้อสัตว์ก็เป็นอันนี้ ที่เราซื้อมา อู้อันนี้อร่อยจริงทุกคน ควันเด็ก ร้อนมาก ค่ะ